เอาละครับกลับเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและนี่คือ The Moof Comic ในเรื่องราวของ Wonder Woman New 52 episode ที่ 18 ครับ การเผชิญหน้าระหว่างอดีตพันธมิตร2คนทว่าครั้งนี้ต้องจบลงด้วยการต่อสู้เฮอร์มิสนั้นตระหนักอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับว่าวันนี้ต้องมาถึงในหัวของเขานั้นพร่ำคิดว่าจะพูดกับไดอาน่ายังไงดีนอกจากคำว่าเขาเสียใจทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไดอาน่านั้นร่วมมือกับวอลมันเลยช่วยขจัดความสำนึกผิดของเขาลงแต่ว่าเบื้องหลังระหว่างวอลกับเฮอร์มิสนั้นมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างเรื่องราวเหล่านั้นยังไม่ได้ถูกเฉลยครับเมื่อสิ้นคำอารัมภบททั้งสองได้เข้าประมือกันทันทีโดยในฝั่งไดอาน่าก็แสดงอาวุธใหม่ที่เธอได้มาจากฮิฟิสทัส มันเลยยิ่งทำให้เฮอร์มิสรู้สึกว่าพี่น้องของเขานั้นมีส่วนช่วยให้ไดอาน่าต่อต้านเขา การมาในครั้งนี้ไดอาน่าไม่ได้ต้องการมาต่อสู้ทว่าสิ่งที่เธอต้องการก็คือลูกของโซล่าครับแต่ว่ายังไงก็ตามเงื่อนไขของการได้มาก็ต้องขึ้นกับการสู้รบในครั้งนี้อยู่ดี ทั้งสองยิ้มมุมปากเสมือนรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้กระทั่งทั้งสองก็กระโจนเข้าหากันอีกครั้ง ฉากตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่าง The Firstborn และโพไซดอน คำขู่ของราชาแห่งท้องทะเลเหมือนจะไม่สะทกสะท้านบุตรคนแรกของซุสแม้แต่น้อยนั่นก็เพราะว่าความแค้นที่หยั่งรากลึกในใจของเขานั่นเอง The Firstborn กระโดดขึ้นไปเพื่อโจมตีใส่หนวดปลาหมึกของโพไซดอนทว่าอาวุธของเขากลับแตกเป็นเสี่ยงๆครับ ทว่าเป้าหมายหาใช่การทำลายแต่ว่าเป็นการเปิดช่องโหว่เพื่อเข้าใกล้โพไซดอนต่างหากโดยสิ่งที่ The Firstborn บอกก็คือราชาแห่งท้องทะเลจะต้องเลือกระหว่างจะหายไปเหมือนกับซุสพี่ชายของเขาหรือว่าจะยอมลงไปอยู่ในนรกดี ภาพตัดกลับมาที่ไดอาน่าอีกครั้งการดวลดาบของทั้งสองสูสีสมน้ำสมเนื้อและยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับทว่าสิ่งที่เฮอร์มิสเหนือกว่าก็คือเขาคือเทพแห่งความเร็วฉะนั้นจะว่าไปความเร็วก็คือสิ่งที่เขาเหนือกว่าเทพคนอื่นๆและด้วยความเร็วนี้เองที่ทำให้ไดอาน่าบาดเจ็บจนได้จากการโจมตีด้วยกรงเล็บเท้าของเขา ทั้งสองโต้เถียงกันเรื่องลูกของโซล่าครับว่าควรจะเป็นของใครดีซึ่งมันก็แน่นอนครับว่าลูกก็สมควรได้รับการปกป้องดูแลจากผู้เป็นแม่ ทว่าเฮอร์มิสนั้นมีเหตุผลของตัวเองครับเขาไม่รอช้าพุ่งเข้าโจมตีใส่ไดอาน่าอีกครั้งและดูเหมือนว่าการโจมตีครั้งนี้จะเป็นการตัดสินแล้วล่ะครับ ทันใดนั้นเองลำแสงบูมสีแดงที่เป็นเครื่องหมายการค้าของออริออนได้ปรากฏขึ้นและแน่นอนว่าตัวตนของเขาต้องมาด้วย โดยเขาได้คว้าตัวไดอาน่าให้รอดจากการโจมตีได้ในเสี้ยววินาทีก่อนที่จะขับขี่ยาน A4 ของเขาหลบหนีออกมาได้ ดูเหมือนว่าเฮอร์มิสจะมีคู่แข่งแล้วล่ะครับเพราะว่าดูแล้วโอริออนนั้นเร็วไม่แพ้เทพแห่งหัวขโมยผู้นี้เลยซึ่งระหว่างทางเขาก็บอกว่าไดอาน่าคงจะงงว่าเขาตามมาได้ยังไงซึ่งเขาก็เฉลยว่าในตอนที่แล้วที่เขาตบสะโพกไดอาน่านั้นเขามีจุดประสงค์เพื่อต้องการข้อมูล DNA คล้ายๆกับการตามหาโซล่านั่นเองครับ เฮอร์มิสที่ไล่ตามมาติดๆพร้อมทั้งพร่ำบอกว่าสิ่งที่ไดอาน่าทำลงไปตั้งแต่แรกทำให้เธอกลายเป็นอเมซอนคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ทว่าเธอนั้นไม่ได้ฟังอยู่แล้วครับเพราะว่าในหัวเธอคิดแผนการออกแล้ว เธอบอกให้โอริออนลดความเร็วในช่วงจังหวะที่เธอจะให้สัญญาณ และเมื่อได้จังหวะเธอใช้ดาบของเธอโจมตีใส่ปีกที่ข้อเท้าของเฮอร์มิส ทำให้เขาสูญเสียการทรงตัวจนไม่สามารถไล่ตามได้อีกต่อไป เอาละครับในขณะเดียวกันวอนั้นกำลังเข้าใกล้รังของดิมิเทอร์เข้าไปทุกทีทั้งสองสนทนากันโดยใจความนั้นพูดเป็นนัยยะว่าวอผู้เป็นเทพแห่งสงครามนั้นทำให้พืชและสัตว์ป่าต้องรบราฆ่ากันเองแล้วเกิดวัฏจักรนี้วนไปเรื่อยๆซึ่งทำให้ดิมิเทอร์ผู้เป็นเทพแห่งผืนป่าและเหล่าสิงสาราสัตว์นั้นไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ แต่ว่าในมุมของวอเขาเองก็เบื่อหน่ายที่ตนเองต้องอยู่คั่นกลางระหว่างความเป็นและความตายมาโดยตลอด และมันคงจะไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเขาซึ่งตอนนี้เขาทั้งเบื่อและชินชากับมันมากๆทว่าเมื่อสิ้นคำพูดวอใช้มือของตัวเองล้วงเข้าไปที่หน้าท้องของดิมิเทอร์และดึงตัวบุตรของโซล่าออกมาได้ในที่สุด The Firstborn ที่เข้าถึงตัวโพไซดอนเขาพร่ำบอกถึงความทุกข์ทรมานที่เขาต้องเจอแต่ว่าความจริงที่ราชาแห่งท้องทะเลเล่าให้ฟังก็คือแท้จริงแล้วซุสนั้นไว้ชีวิตบุตรคนแรกแต่ว่าเขาเนรเทศเขาออกไปทว่ามันไม่ใช่บทลงโทษแต่เป็นบททดสอบเพื่อให้ The Firstborn นั้นได้เรียนรู้บางอย่าง และสิ่งนั้นก็คือ humility ครับหรือว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองทว่าซุสนั้นคาดหวังผิดไปเพราะว่ามันยังส่งผลเช่นเดิม โพไซดอนก็เหลืออดที่จะอธิบายอีกต่อไปแล้วและเขาจะไม่มีวันพลาดแบบเดียวกับเมื่อหลายพันปีก่อน เขากระโจนขึ้นจากน้ำแล้วกลืนร่างของ The Firstborn เข้าไปในที่สุด ฉากตัดกลับมาที่ไดอาน่าที่ตอนนี้สลัดเฮอร์มิสไปได้แล้วครับเธอและโอริออนกลับมายังรังของดิมิเทอร์ทว่าการได้เห็นสภาพของดิมิเทอร์ทำให้เธอนั้นประหลาดใจและก็ไม่อยากเชื่อว่าวอจะลงมือทำแบบนี้ ดิมิเทอร์นั้นเชื่อว่าวอนั้นเกลียดไดอาน่ามากกว่าที่เขาเกลียดตัวเองซะอีก และเธอยังเชื่อว่าวอจะเป็นคนยึดครองโอลิมปัสเป็นคนต่อไปโดยดิมิเทอร์ก็ยอมให้วอเอาลูกของโซล่าไปแต่โดยดีซึ่งจริงๆแล้วเธอนั้นไม่อาจขัดขืนเขาได้ สิ่งที่ดิมิเทอร์ยังพูดต่อไปนั่นก็คืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเสมือนหินก้อนเล็กๆที่ตกลงสู่ใต้น้ำย่อมส่งผลให้เกิดคลื่นที่ส่งต่อไปกระทบชายฝั่งได้นั่นเอง พวกเรานั้นต่างถูกสรรสร้างขึ้นมาและก็ถูกชุบเลี้ยงให้เป็นในสิ่งที่ผู้เลี้ยงดูเราปลูกฝังเอาไว้ ทว่าบางครั้งเราก็อาจจะเป็นมากกว่านั้นเพราะว่าธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นตามธรรมดาของมันนั่นเอง ทั้งสองย้อนกลับมาที่โรงแรมไดอาน่าที่หัวเสียกับการที่เธอไว้ใจวอและกล่าวโทษตัวเองที่คิดแบบนั้นโดยไม่ระวังให้ดีทว่าโอริออนก็เข้ามาปลอบเธอครับว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไปแต่ว่าเธอยอมรับในความเสี่ยงที่เลือกทำแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยลูกของโซล่าได้และดูเหมือนว่าไดอาน่าจะใจเย็นลงก่อนที่โอริออนจะบอกว่าเวลาที่ไดอาน่าหัวเสียมันช่างมีเสน่ห์เหลือเกินก่อนที่เธอจะตัดบทแล้วเดินจากมา ทว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดเมื่อทั้งสองเข้ามาในห้อง นั่นก็เพราะว่าวอลไม่ได้เป็นอย่างที่ดิมิเทอร์ว่า เพราะว่าเขาพาลูกของโซล่ากลับมาให้ผู้เป็นแม่จริงๆ โซล่าส่งทารกคนนั้นให้กับไดอาน่าอุ้ม ซึ่งเด็กทารกคนนี้เป็นเพศชายครับ ทว่าก่อนที่เรื่องราวใน episode นี้จะจบลงคำพูดของโอริออนนั้นกลับเป็นนัยยะบางอย่างให้ติดตามกันต่อครับ เพราะว่าเขาบอกกับทุกคนว่า การที่ได้รู้ว่าทารกคนนี้เป็นเพศชายมันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหน่อย หากต้องทำลายเด็กคนนี้ถ้ารู้ว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิง ก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นภาพความสุขของทุกคน ทิ้งท้ายประโยคสุดท้ายของโอริออนว่า you people are sexist หรือแปลว่าพวกนายทุกคนนี่มันช่างเหยียดเพศกันจริงๆ เอาละครับเรื่องราวของ Wonder Woman New 52 episode ที่ 18 ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ